ชุดเป็ดแตก อืม เน็ตอะไรช้าขนาดนี้วะ รุดรุดต้องรุดด้วยนะครับแอปนี้แอปนี้ ต้องรุดนะครับ อืม อืม ไหนคึกคักไหมล่ะคึกคักไหมล่ะ เตะเตะเข้าไปครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ ก็ลุยกันเลย อืมอยากได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ต้องการสองตัวนี้ครับตัวไหนก็ได้ ลุยเลย ก่อนเข้าเดี๋ยวผมขอ ปิดนี้ก่อน อืม ไหนบอกไม่มีนะครับ ไม่มีตัว ออกมาเลยนะครับ ไม่มีบอทออกมาเลยนะครับ เอาสักห้าสิบครับ ดูครับ นี่ครับ กดจบเกมครับ นิดเดียวครับ อีกนิดเดียว หยุด อืม ไม่ได้ เก็บได้ครับ ไปดูกันเลยนะครับ เล็กนิดนะครับ อ๋อ เด้งหรือเปล่า เด้ง เด้งหรือเปล่า xmod หยุดการทำงาน อ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปสอน อะไรนะ อัดคลิปแม่งช้า อืม สำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ให้เลือกเวอร์ชั่นเองนะครับ รูทแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้ได้เนี่ย แต่มันปั๊มขนนกไม่ได้นะครับ เพราะเวลา มันขึ้นหนึ่งอัน เพราะ เวลาเราเข้าไปมันก็จะ บอกว่าไม่มี ต้องการซื้อขนนกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ไปดูกันเลยนะครับ ผมจะทำให้ดู ได้ไหม ได้ ได้เหรอ เดี๋ยวชม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งนะครับ มันอาจจะเหลือ ผมอาจจะโหลดคนนกเสร็จพอดี มันเลยเข้าได้ ก็ ผมก็จะอัพตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวไอ้ไวท์ไทเกอร์ให้ได้นะครับ อ้าว ดูเหมือนมันจะไม่ตอบสนอง นะครับเนี่ย อืม แน่นอนครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ตอบสนองแน่นอน มันเป็นบางเครื่องนะครับ มือถือผมมันกาก มันก็เลย โอ้ย มันก็จะขึ้น เกมไม่สามารถทำงานได้อะไรกัน ขนาดนี้นะครับ บอกเลยแล้วกัน ไม่ เล่น Wi-Fi เป็นอย่างนี้ตลอดครับ เครื่องผมเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร มีวิธีแก้แนะนำได้นะครับ สำหรับเล่น Wi-Fi แล้วค่ะ ออก ออกครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ให้ เพื่อนๆเข้าไป อี เอส File Explorer นะครับ เข้ามานะครับ ครับ การ์ด เอส ดี ศูนย์ Android Data ค้นหาครับ อืม ค้นหาครับ เออ ยังไม่ต้องค้นหานะครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ สมองเบลอ อ๋อครับ แล้วก็ค้นหา พิมพ์ว่า สเป ว่ามันค้นหาครับ อืมครับ มันจะมี มันจะมี Special State Product ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่า Special State Product นะครับ ให้เรากด ให้เรากดลบ นี่ครับ ลบไปเลยนะครับ แต่ผมไม่ทำนะครับ นี่ครับ ให้คุณ ให้กดไปตรงนี้นะครับ มันจะเขียน Special State Product แล้วก็คลิกค้างครับ มันจะขึ้นลบ ก็ให้ลบไป นี่ครับ ลบ หลังจากนั้นก็ออกไปเลยนะครับ ย้ำมันจะเขียน Special State Product นี่ครับ แต่ข้างหลังมันจะเป็น P R O D U อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ